สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ อ่าต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เป็นเอ่อเครื่องแดงนะครับหน้าตาคล้ายๆมัด อ่าเครื่องนี้นะครับจากเจ้าของคนเดียวกันนะครับจากวัดนะครับผมอาการเสียอาการเดียวกันเลยเสียพร้อมกันด้วยเพราะว่าบอกเห็นบอกว่าฟ้าแลบนะครับฟ้าแลบแล้วเครื่องพังเลยก็ไม่รู้ไปโดนอีท่าไหนนะครับเครื่องนี้นะครับ สี่สิบแปดโวลต์นะครับ สิบ เค นะครับผมฟังไม่ผิดนะครับ สิบ เค หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับผม หนักมากนะครับเครื่องนี้ใหญ่ใหญ่มากนะครับเต็มโต๊ะทำงานเลยนะครับผม นี่เครื่องหนักมากเอ่อยกคนเดียวไม่ไหวนะครับต้องให้แฟนช่วยยกขึ้น โต๊ะทำงานนะครับเพราะว่าหนักมากๆเลย นะครับสิบกิโลวัตต์นะครับเดานะครับเดาว่าน่าจะเกินห้าสิบโลนะครับเครื่องนี้อ่าเรามาดูภายในกันเครื่องนี้นะครับยังยังไม่ซ่อมนะครับเพิ่งเอ่อเอาขึ้นแท่นนะครับผม อ่าก็เลยอยากมารีวิวให้ชมภายในกันก่อนนะครับว่ามันจะอลังการแค่ไหนสิบกิโลวัตต์นะครับผมสี่สิบแปดโวลต์สิบกิโลวัตต์นะครับของวัดนะครับใช้งานทั้งวัดเลยนะครับเครื่องนี้เห็น อาจารย์นะครับอาจารย์จากอุดรเอามาซ่อมนะครับผมก็ เอามาหลายเครื่องแล้วนะครับจากอาจารย์ที่อุดรเนาะก็ทำงานให้กัน ก็เป็นกึ่งจิตอาสานะครับอาจารย์สุดยอดมากนะครับผม ก็ถือว่าทำบุญไปด้วยนะครับซ่อมงาน สอง สาม เอ่อชิ้นนี้นะครับที่ผ่านมาก็หลายตัวแล้วเหมือนกันแหละอ่ะเรามาดูเรื่องของ Inverter นะครับ นี่ มันหนักเพราะอะไรดูตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหม้อแปลง เอ่อ U-type นะครับผมหนักมากๆเลยทองแดงก็น่าจะเป็นทองแดงแท้นะครับแกนเหล็กก็หนักอยู่แล้วนะครับผมแกนทองแดงแท้อีกนะครับสิบกิโลวัตต์ เต็มๆนะครับผมใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับหม้อแปลงนี่ อาการที่แจ้งเสียมาก็คือฟ้าลงนะครับผมผมยังไม่ได้เปิด test เครื่องนะครับแต่ อาจารย์ท่านเอารูปให้ดูแล้วมีคลิประเบิดอยู่แล้วก็ใต้บอร์ดมีรอยช็อตไหม้นะครับเหมือนโดน โดน arc จากไฟไฟแรงสูงนะครับผมก็ไม่รู้ว่า ชุด controller จะเสียหรือเปล่านะครับถ้า controller เสียนี้จบเลยนะครับผมไม่รู้ จะรอดไหมถ้า controller เสียนี่กลัวอย่างเดียวนะครับผม controller เสียก็ จบเหตุนะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่เสียนะครับ controller นะครับตัวนี้มี built-in นะครับ เอ็ม พี พี ที นะครับผมซึ่งตัวปัญหาจริงๆที่ผมกลัวที่สุดคือ ชุดบอร์ด เอ็ม พี พี ที นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะรับไฟจากแผง เพราะฉะนั้นถ้าฟ้าแรมเอ้ยฟ้าแลบฟ้าผ่า มันก็น่าจะมาจากแผง เพราะฉะนั้นไอ้ชุดเนี้ยอาจจะมีปัญหา และทำให้ชุดอื่นเสียไปด้วยนะครับผมไอ้ชุดนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่ชุดภาคกำลัง ถ้า controller เสียจริงๆ มันก็จะ modify ได้ เพราะว่า Inverter หม้อแปลงนะครับผม ถ้าชุด control เดิมที่ติดมากับเครื่องเสียแล้วซ่อมไม่ได้นะครับผม หม้อแปลงยังไงก็ไม่เสีย ก็ยังใช้ได้ ถ้าหม้อแปลงไม่ไหม้นี่ ยังไงถ้าชุดนี้มันสามารถเปลี่ยนได้นะครับผม หม้อแปลงค่อนข้างมีราคา เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราเปลี่ยนชุดภาค power หรือว่าชุด control มันก็ยังคุ้มอยู่นะครับผม ขนาด สิบ เค แต่ก็ถ้าหม้อแปลงขนาด สิบ เค ขนาดนี้คงหายากหน่อย ถ้าจะหาชุด control มาควบคุมมันนะครับผม ก็ต้องมีการ modify กันครั้งใหญ่หลวงถึงจะใช้งานได้นะครับผม ถ้าถ้าเกิดเสียนะ ถ้าไม่เสียพอซ่อมได้ก็แล้วไปนะครับผม ก็ภาวนาให้มันไม่เสียค่าใช้จ่ายจะได้ไม่เยอะนะครับผมสำหรับงานจากทางวัดนะครับ นี่อยากให้ชมหม้อแปลงนะครับ คือใหญ่อะใหญ่มาก ยกคนเดียวไม่ไหวอะคิดดูนะครับผมใหญ่มากๆเลยเครื่องนี้ สิบ เค นะครับผม สิบ กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งหมื่น วัตต์นั่นเอง สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ก็รุ่นเก่าๆยังเป็น สี่สิบแปด โวลต์อยู่ เดี๋ยวนี้ถ้าเกิน แปด เค หรือว่าตระกูล สิบ เค นี่น่าจะควรใช้เป็นแบตเตอรี่เป็น เก้าสิบหก โวลต์ได้แล้วนะครับผม ถ้า สี่สิบแปด โวลต์นี่กินกระแสเยอะมาก ถ้าดึงถึง สิบ เค นะครับ เพราะว่าเครื่องนี้อาจารย์บอกมาแล้วว่าใช้งานทั้งวัดเลยนะครับผม เครื่องนี้รับโหลดไปทั้งวัดเลย ส่วนเครื่องแดงก่อนหน้านี้ ห้า เค ตัวนั้นเป็น backup สำรองไฟ ตัวนี้เป็นตัวหลักใช้งานทั้งวัด ซึ่งก็หมายความว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าทางวัดเนี่ยมีตัวแทนไปหรือยังนะครับ เห็นบอกว่าเครื่องนี้ถอดมาสองปีแล้ว ถอดมาสองปีแล้วนะครับ เครื่องนี้ก็ส่งไปซ่อมที่อื่นมาก็บอกว่าไม่รู้ว่าช่างไม่ทำให้หรือว่าทำไม่ผ่านหรือว่ายังไงนะครับ ถึงเอากลับมาตรงนี้นะครับ ทิ้งไว้ทิ้งงานไว้สองปีแล้วนะครับ เครื่องนี้ไม่รู้จะกูกลับหรือเปล่า แต่เครื่องแดงเหมือนกันนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสองปีแล้วเครื่องแดงก่อนหน้านี้ก็ซ่อมผ่านไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่งงานไปแล้ว เหลือเครื่องนี้นะครับ สิบ เค อ่าโอเค พูดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตทำการซ่อม หวังว่าคลิปต่อไปคงจะเป็นการรีวิวส่งงานเจ้าเครื่องนี้นะครับผมก็หวังว่ามันจะผ่านนะเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า หวังว่าจะเป็นคลิปรีวิวส่งงานเครื่องนี้ โอเคสวัสดีครับ